สองสาม
สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่สวนอินทผลัมจ้า
สวนอินทผลัมยายปีกอยู่น้ำโจกเด้อพี่น้อง อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนบ้านขวาวนะครับ เข้ามาลึกลับแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเฮา มามื้อนี้ เฮาจากคลิปที่ผ่านมา เฮาก็ไปเอาอินทผลัมดอกตัวผู้มา
อุ้ย ได้แบบหลาย
ได้แบบหลาย อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาคนให้พี่น้องเบิ่งแหน่
อุ้ย แบบงามหอมด้วย
หอมสวยแล้วก็เหมือนผงแป้งเลยเนาะ อันนี้คือเฮาผสมแป้ง
แป้งบ่หลายดอก ผสมนิดหน่อย
นิดหน่อย พอให้มันแห้งๆ พอให้มันแบบชื้นติดกันเป็นก้อนนะครับ อันนี้คือที่เฮาเฮ็ดคลิปที่ผ่านมาก็คือ ไปเอาอินทผลัมดอกตัวผู้มาผสมพี่น้อง มามื้อนี้บาดนี้มีดอกตัวแม่มาให้เห็นแล้วครับ เฮาก็สิเริ่มทำการผสมเกสรนะครับ ในอุปกรณ์การผสมเกสรของเฮาก็สิมีขวดจ้า แล้วก็ที่สำคัญเลยมีเกสรจ้า แล้วก็มีกรรไกรนะครับ บัดนี้ตักใส่ขวดเนาะแม่
ตักใส่ขวดก่อน
ตักใส่ขวดก่อน
สิผสมเบิ่ง
ใส่หลายโลด ของเฮานี่ใส่เองเด้อพี่น้อง ปีนเองใช้เองนะครับ ในสวนอินทผลัมของเฮา เพราะว่าเฮาก็ต้องประหยัดต้นทุนเนาะแม่ อันนี้คือทดลองผสมเด้ คนถามซื้อก็หลายครับ แต่ว่าบ่กล้าขายให้เพิ่น เพราะว่าย้านเพิ่นเอาไปแล้วมันสิสมบ่ติด เพิ่นสิฮ้ายเฮา <laughs> เฮาก็ต้องมาทดลองเองซะก่อน ใส่หลายส่ำนั้นบ่ หรือพอแล้วละ มันหลายละ นะครับ เทคนิคการผสมก็มีหลายเทคนิคนำกันเด้
บ่ฮู้คือกันครับตัวนี้
ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ ผู้ละคนก็ว่าสีดน้ำ ผู้ละคนก็ว่าบ่สีดเนาะ แต่ว่า
มื้อนี้สมกลางเว็น
มื้อนี้สมกลางเว็นก็สิสีดน้ำ มียางฮัด เอาใส่แขนไว้ ยางฮัด มีขวดฉีดน้ำ มีกรรไกร มีถุงในบ้าน ถุงห่อพร้อม ห่อเพื่อไม่ให้เกสรมันปลิวออก หรือว่าให้มันปลิวออกน้อยๆนะครับ ป้าบาดนี้เฮาสิไปเบิ่งต้นอินทผลัมนำกันจ้า ต้นนี้ดอกบ่นี่ เบิ่งให้เบิ่งแหน่นี่
อยู่ แต่ว่าต้นยังบ่ทันได้บาน
ต้นนี้ยังบ่ทันได้บานเนาะ มีสามอันครับพี่น้อง
สามอัน โตเพิ่นบานแล้วนี่
อันนี้ใหญ่ ใหญ่แล้ว อ่ะ วันนี้ ตัวเพิ่นบานแล้วเป็นสีแดงเด้อครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ต้นนี้คือเป็นก่อนเพื่อนทุกปี <laughs> ได้กินก่อนเด้อเนาะต้นนี้
เออ ก่อน
ได้กินก่อนหมู่ เอามาเบิ่งต้นที่เพิ่นบานซะก่อน ว้าว ตอนบ่ายมาแฮงบานออกแฮงพี่น้อง เห็นไหม บ่ทันเห็นคัก มันกล้องสองตัวเนาะ ตอนบ่ายแฮงบานออกแฮงพี่น้อง แม่ก็ตัดหนามออกซะก่อน เพราะว่ามันจะแทงมือจ้า ตัดแล้วก็เก็บออกจ้า อย่าสุจงไว้จ้า ตัดแล้วก็ต้องเก็บออกนะฮะ อุปกรณ์ก็วางไว้ซะก่อน ตัดแล้วก็หยิบออกนำเด้อ ต้นนี้มีกี่อันแม่
มีสอง แต่ว่าบานก่อนอันหนึ่ง
ต้นนี้มีสองนะครับ <laughs> อย่าดึงลงมาแฮงจ้า มันสิกองยามนั่น เอายาก
ซ่างมัน
ที่จริงต้องเอามีดมาตัด ตัด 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 ใยมันออกนำทางล่างนั่น เออ เอาหนามออกก่อน หยิบหนามออกก่อนจ้ะ เดี๋ยวมันแทงมือ อันนี้ก็เริ่มตัดนะฮะ เริ่มแต่งไปเรื่อยๆ นะครับ เอามุมนี่ละได้สุดแล้ว ก็ต้องใช้เวลาโดนเติบครับ เพื่อที่จะตัดแต่ง ให้มันเข้ารูปเข้ารอยได้สวดได้ทรงเนาะ และแล้วคุณแม่ก็จะจีกมันออกแล้วก็ตัด
โอ้ย มันคาหน่อมันนี่
เวลาเขาเอาเสือกมามัดหน่อ เขาบ่ได้มาแต่งหน่อมันไว้ เอาไว้ถ้าคัดนำตัวจ้า วันนี้กรรไกรเราไม่เจอนะครับ ใช้กรรไกรจำเป็น เราว่างกลางวันเนาะ สวนที่คนประมาณ 300-400 ต้นคงผสมเช้าเดียวไม่เสร็จนะครับ ก็จะได้ผสมเบิดมื้อคือจั่งซี้ละเนาะ ตัดออกปึ๊บ แม่ก็จะตัดออกเลยครับ
เขาบ่ถนัดเนาะ โอ้
มันคาหน่อมัน สับหน่อมันถิ่ม <laughs> ดอกสวยมากเลย มันคือจั่นหน่อยแต่ปีนี้เนาะ ปีกายก็บ่หน่อยปานนี้นะ
บ่
พับแล้วก็คัดทางในมันนั่นเด้ แล้วก็มาดูเกสรนะครับ อันนี้ตัดใจมันถิ่ม
บ่ตัดดอกเว้ย เสียดายบ่หลาย
ตัดน้อยๆ ตัดออกอยู่ จั่งสิบ่เน่าเวลาเป็นหน่วยมา เจ้าบ่ตัดมื้อนี้ข้อยก็ตัดคือเก่ามื้อหน้า
ตัดหนีบเลยบ่
เออ ซ่างมัน
ตัดหนีเป็นหยังน่ะ จ่งไว้
เอาก็เลือกไว้
ตัดออก นี่ซ้ำ
นี่ อันนี้คือเอาทิ้งนะฮะ อันนี้คือ
เอาซ้ำนี้เอาทิ้งเนาะ
เอาถิ่มจ้ะ
อันนี้เนาะ
บ่ต้องเอากินแฮง
อันนี้เนาะ
เออ จ่งไว้หลายๆ มันจะสิได้กินหลายหน่วย
เออ มันอันใหญ่เนาะ เสียดาย
เออ มันยังเป็นหน่อยอยู่ว่าติ
เออ มันหน่อยๆ
เสียดายมัน พอเสร็จแล้ว เอาอันนั้นคัดก่อนจ้า เอากาบเก่ามัน ม้วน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 คัดก่อน พับพับพับ แล้วก็คัด อีกชั้นหนึ่ง ได้บ่
โอ้ย ก็ห่อซะก่อนตัวน้อยจะขาด
เขาคัดก่อนจั่งห่อตัวแม่จ้า อันนี้ยังได้มาลุ้นต่อเด้อจ้าว่าสิติดบ่ติด <laughs> อันนี้คือเป็นเกสรของสวนเฮาเองวันนี้เอาจังไดวันนี้เฮาฉีดน้ำก่อนฉีดน้ำก่อนนะจ๊ะ ฉีดหน่อยพอรู้
โอ้ก็จำนี่เนาะ
แล้วแม่เราก็จะละเลงนะฮะเกสรเอาใส่ขวดมาเฮ็ดจังไดบาดนี้ เกสรที่ใส่ขวดจ้าแล้วก็ฉีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยเอาเต็มที่เลยเนาะ
เกสรเฮาเองดอกบ่อึด อ้าย
โอ้ยไปเป็นแป้งเลยว่ะ มันหอมดีดอกมันสิติดอยู่ดอกคือ
มันหอมแม่นบ่
มันหอม
เอายางมัดจันมันก่อนจ้า ใหญ่โพดบ่ เอาจีก
บ่ใหญ่พอดี
บ่จีกเอาอันนี้มัดนี่ ถ้ามันใหญ่โพด
บ่ใหญ่ พอดี
แล้วก็เอาถุงห่อนะจ๊ะ แต่ว่า ตัวที่เฮาเฮ็ดมันติดดีๆเฮาบ่ได้สีใส่ปูดเด้เฮามาถอดสมใหม่ซุมื้อ
เออนั่นล่ะเดี๋ยวสิมาถอดอยู่
เอาสูไปซื่อๆก็ได้ แม่นบ่บ่แม่น
อ้าวหามาเบิ่งบัดมันสิติดหรือบ่ติดเด้อบัดนี้เด้อ
เพราะว่าอันนี้เกสรตัวเองเนาะ รุ่นน้ำกันนะ รุ่นทุกอย่างพี่น้องตั้งแต่ปลูกพุ่นแล้วว่าสิใหญ่หรือบ่ใหญ่ ซุปไปซื่อๆก็ได้เด้ จีก นี่จีกทั้งข้างนี่จีกหนึ่งอันพี่น้องจะได้เห็นนำ แล้วก็มาจ้า ใบเขาก็มีประโยชน์เด้ได้ใช้งานอยู่ มัดพออยู่ๆซ้ำหนึ่งก็พอนี่เรียบร้อยนะครับ เป็นการผสมอินทผลัมที่ง่ายมากแต่
รุ่นเบิ่งว่ามันสิติดหรือบ่
เฮากับมาลุ้นต่อว่าสิติดหรือบ่ติดนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งจันนะครับแต่ว่าเขายังบ่ทันแตกแสดงว่า ยังบ่ทันพร้อม
ท่านพร้อมสม
บ่ทันพร้อมผสมนะครับ อันนี้ต้นนี้เหลืออีกหนึ่งจันนะครับนี่อุ้ยตัวนี้ใหญ่แห้งเนาะอุ้ยพุ่น ใหญ่คักเลยตัวนี้ เหลืออีกหนึ่งจันนะครับ อ่ะบัดนี้ก็สำหรับการผสมอินทผลัมของเฮากะบ่ยากง่ายๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็เสร็จแล้วครับอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างในการผสมอินทผลัมฝากติดตามสวนเฮาในเด้อครับสวนน้อยๆนึงดอกว่าแต่ว่าก็อยากมีบทบาทนำเขาแม่นบ่ พอได้เว้าพอได้จาพอได้เว้านำหมู่ว่า ข่อยมี <laughs> เออ พอได้เว้านำหมู่ว่าข่อยมีพี่น้อง เบิ่งเกสรตัวผู้ก็งามๆ นะครับ เดี๋ยวลองผสมเบิ่งก่อน สำหรับผู้ใดที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวอีก 10 มื้อฮู้กัน เดี๋ยวสิแบ่ง อันนี้ผสมแป้งนิดนึง เพราะว่าเพื่อให้ไม่ให้มันติดกันเนาะ ผู้ใดสิว่าจังใดก็ซ่างนะครับ ส่วนต้นอื่นๆ นะครับ บาฮีเหลือง บาฮีแดงก็เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มที่จะมาให้เห็นแล้วว่าเฮาต้องสิได้ผสมหลายหรือน้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจักหน่อยคลิปหน้าครับ สิพามาย่างเบิ่งต้นบาฮีเหลืองว่ามันออกหลายหรือมันออกน้อยสำหรับมื้อนี้นะครับ อันนี้ผสมจันทร์แรกเลยวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะ สิได้กินเดือนใดบัดนี้ กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎาพุ้นตั๊วล่ะ
มิถุนาปลายเดือน
ปลายเดือนมิถุนาได้กินครับ
กลางๆ มิถุนา
เพราะว่าเฮาก็สิเก็บขายก่อน ย่านมันขุ
เมษา พฤษภา มิถุนา เออ มิถุนาได้กิน
150 มื้อเนาะ
145
รอคอยอยู่ครับ ในส่วนเรื่องการดูแลกะ หน้าฝนกะเทวดาจ้าเป็นผู้เบิ่ง <laughs> เอามามื้อนี้กะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ มื้อใหม่พ้อกันใหม่กับสวนอินทผลัมของเฮาครับ สวนยายปิ๊กอยู่น้ำโจกเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งกะพุ้นละ ยามเป็นหน่วยจั่งมาก็ได้ครับพี่น้อง จั่งสิบ่ได้เสียเที่ยวเนาะ วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า